พี่เทียบ้างค่ะ
ไปต่อไม่ถูกเลยตอนนี้ <laughs> ก็ อยากจะให้น้องมิสแกรนด์จันทบุรี 2024 มีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเราก็แค่ต้องมองว่านี้มันเป็นแบบส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา มันอาจจะแบบไม่ได้เกิดขึ้นอีก ก็อยากจะให้มองว่าเรามาเพื่อ enjoy เรามาเพื่อตัวเอง เรา จุดประสงค์ของเรามันชัดเจน อย่าไปให้ความสนใจกับคอมเมนต์ต่างๆ เพราะว่ามันก็จะมีอยู่แล้ว เราก็เต็มที่กับทุกกิจกรรมทุกๆวัน แล้วเราก็จะไม่รู้สึกว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับพี่เทียค่ะ พี่ไผ่บ้าง เชิญค่ะ
ให้กำลังใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้กำลังใจสำหรับมิสแกรนด์จันทบุรีวันนี้เลยค่ะ
โอเค โอเคค่ะ ก็เชื่อว่าไหนๆเราก็ได้มงของจันทบุรีมาแล้ว ก็อยากให้ทำเต็มที่ในของรอบแกนใหญ่ แล้วก็ระหว่างทางอาจจะมีขรุขระบ้างหรือว่ามีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างบ้าง ก็อยากให้สู้แล้วก็เอาให้ถึงที่สุดเอาที่ตัวเองแบบตั้งใจไว้ให้ตัวเองไม่กลับมาเสียดายทีหลังเพราะว่าคำนี้สำคัญมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วสมมติถ้าเกิดเราไปถึงวันที่ประกาศผลของแกนใหญ่แล้ว แล้วเราได้หรือเราไม่ได้ ถ้าเกิดเราได้อะอย่างน้อยมันก็เป็นผลจากการกระทำของเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ก็อยากให้มันไม่ได้โดยการที่อย่างน้อยฉันก็ทำเต็มที่แล้ว
โอ้โห ถือว่าเป็นคำพูดที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเธอทั้ง
ดีมาก
4 คนถึงมีด้อมที่รักเธอมากขนาดนี้
ใช
ทั้ง่สวยแล้วก็ทัศนคติดีมากๆจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องนี่